ส่งงานนะครับ ตัวนี้เป็นชุดวงจรขายสินค้าหยอดเหรียญนะครับ แบบหนึ่งช่องจ่ายรับเหรียญได้ตามแบบเหรียญนะครับ กลไกจ่ายเป็นแบบเกลียวนะครับ ตัวนี้ โอเค ดูที่ตัวอุปกรณ์นะครับหนึ่งนะครับ เครื่องรับเหรียญรับตามแบบเหรียญนะครับหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้อ่าเราได้ไปแล้วเราต้องใส่แบบเหรียญก่อนทุกครั้งนะครับ อย่างผมจะขายสินค้าชิ้นละห้าบาทนะครับ ผมก็จะจะใส่แบบเหรียญห้าไปนะครับ เพื่อให้มันรับแต่เหรียญห้านะครับ เหรียญอื่น ที่ไม่ใช่เหรียญห้าก็ไม่ต้องรับนะครับผม เพราะว่าขายห้าบาทเนาะ เครื่องรับเหรียญรับตามแบบเหรียญต้องใส่แบบเหรียญไว้ เมื่อเราใส่แบบเหรียญปุ๊บมันจะรับเฉพาะ เหรียญที่เป็นตามแบบเหรียญนะครับ อ่ะอย่างเนี้ยเราใส่เหรียญห้ามันจะรับแต่เหรียญห้าแล้วก็ไปสั่งการวงจรให้จ่ายของออกมาหนึ่งชิ้นนะครับผม แต่ว่า ถ้าเป็นแบบรับได้หลายแบบเหรียญก็หยอดได้หมดเลยนะครับ แต่ว่ามันก็จะเพิ่มงบไปอีกนะครับ เพราะว่าเครื่องแพงกว่าโค้ดยากกว่านะครับ อ่ะอันนี้เราใส่ไว้แล้ว ถ้าเราจะขายสินค้าในราคาสิบบาทนะครับ แล้วก็ใส่เป็นเหรียญสิบไว้อ่า มันจะออกแนวเหมือนอ่าที่หยอดเหรียญเครื่องซักผ้านะครับ ที่มันรับเฉพาะเหรียญสิบอะไรเงี้ย เหรียญอื่นที่ไม่ใช่เหรียญสิบมันก็จะไม่รับอย่างนั้นนะครับ เมื่อหยอดเหรียญสิบปุ๊บเครื่องซักผ้าก็จะทำงานอะไรอย่างนี้นะครับ อ่านี่คือตัวเดียวกันนะครับผม อ่าเรียบร้อยตัวนี้ ใส่แบบเหรียญเสร็จแล้วจบวางไว้ ตัวนี้อ่า servo นะครับทำหน้าที่ในการ หมุนเกลียวนะครับ เกลียวก็จะไปดันของอีกทีหนึ่งนะครับผมก็ ของเราก็ใส่ไว้ตามช่องเกลียวเนาะเมื่อมอเตอร์ทำงานหมุนเกลียวเกลียวมันก็จะหมุนนะครับ หมุนแล้วก็ไปดันตัวสินค้าให้ตกลงที่ช่องนะครับผมทำหน้าที่ในการดันสินค้า นะครับ แต่ว่ามันดันแล้วมันจะไม่รู้นะครับว่าสินค้าตกหรือยังเราก็เลยมีตัวนี้เซ็นเซอร์ตรวจจับสิ่งของนะครับ ติดตั้งบริเวณที่ช่องของตกนะครับ เมื่อของตกผ่านหน้าเซ็นเซอร์ปึ้ง servo มอเตอร์ถึงจะหยุดหมุนนะครับ หยุดจ่ายของนะครับผมอ่าตัวนี้เซ็นเซอร์ตรวจจับสิ่งของติดบริเวณที่ช่องของตกนะครับ อ่าหนึ่งตัว buzzer สัญญาณเสียงนะครับหนึ่งตัวนะครับตัวนี้ อ่าบอร์ด Arduino Nano นะครับบอร์ดหลักแล้วก็บอร์ดเสริมเป็นบอร์ดสกรูนะครับไขน็อตยึดสายไฟแน่นนะครับผม ต่อจาก วงจรชุดนี้จะเป็นตัวรวม power นะครับ step down ตัวนี้ ไฟทุกอย่างในวงจรจะมารวมกันที่จุดนี้นะครับแปลงไฟจาก สิบสอง โวลต์เป็น ห้า โวลต์นะครับ สิบสอง โวลต์เลี้ยงเครื่องรับเหรียญ อีก ห้า โวลต์ที่เหลือเลี้ยงอุปกรณ์วงจรตรงนี้ทั้งหมดนะครับ ต่อจาก step down จะมีแจ็คเสียบไฟตัวนี้ที่ผมทำไว้ให้ เมื่อเราทำตู้ทำกลไกอะไรเสร็จนะครับ ให้เอาตัวนี้โมออกด้านนอกตู้ไว้ เพื่อเราจะไว้จ่ายไฟให้กับวงจรนะครับ เราจะจ่ายไฟที่จุดนี้จุดเดียวนะครับผม ที่ micro ยู เอส บี ที่บอร์ดไม่ต้องเสียบนะครับ เสียบเฉพาะตอนอัปโหลดโค้ดเท่านั้นนะครับ เพราะถ้าเสียบปุ๊บไฟมันจะไม่พอนะครับผม ต้องเสียบที่ตัวนี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็ต่อจากตัวนี้ผมจะมีเป็นอะแดปเตอร์ สิบสอง โวลต์ไปให้นะครับ อ่า เป็นแบบนี้เลยตึ๊ด อ่า มันจะเป็นอะแดปเตอร์ สิบสอง โวลต์แบบนี้ ด้านหนึ่งเสียบปลั๊กไฟบ้าน อีกด้านหนึ่งจะเป็นหัวแบบนี้ อ่าเป็นหัวแบบนี้เลย อันนี้ผมเสียบไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เอามาเสียบที่จุดที่ผมบอกตัวนี้อ่าเสียบเข้ากันก็ใช้งานได้เลยนะครับผม การทำงานนะครับ ตัวนี้ก็อย่างที่บอกไปนะครับ เมื่อหยอดเหรียญที่มันตรงตามแบบเหรียญปุ๊บ เหรียญมันก็จะเข้าไปในตู้นะครับ มันจะรับเข้าไป แต่เหรียญที่ไม่ใช่ตามแบบเหรียญ มันจะคายออกที่ช่องด้านหน้าตัวนี้นะครับ เมื่อรับเข้าไปแล้วมันก็จะสั่งสั่งวงจรให้มอเตอร์ทำงานนะครับ มอเตอร์ทำงานปุ๊บทำงานไปเรื่อยๆเลยนะครับ จนกว่าจะมีของมาบังหน้าเซ็นเซอร์ตัวนี้ ตึ้ง มันก็ถึงจะหยุดหมุนหยุดจ่ายของนะครับ โอเค หลังจากได้ไปแล้วนะครับ เคลียร์สายไฟให้เรียบร้อยนะครับ อ่า พวกตรงนี้จุดตรงนี้นะครับ ระวังนะครับ ถ้าเอามีเหรียญไปวางอย่างเงี้ยนะครับ อ่า สมมติเหรียญตกอย่างเงี้ย แล้วก็บอร์ดไปวางทับอย่างเงี้ย ขาของพวก ไอ ซี พวกอะไรมันจะ ช็อตนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ วางทับหรือเป็นเหล็กอย่างอื่นมันก็ช็อตเหมือนกันนะครับ ระวังด้วยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็จุดที่ถอดได้นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับถอดได้นะครับ แล้วก็ที่เซ็นเซอร์ก็ถอดได้นะครับ แต่เวลาถอดแล้วถ่ายรูปไว้ก่อนนะครับ ต่อผิดมาก็พังเหมือนกันนะครับผม ระวังด้วย โอเค เช็คให้เรียบร้อยแล้วค่อยเสียบไฟนะครับ หลังจากเสียบไฟจะมีเสียงสัญญาณสามติดนะครับ ก็พร้อมทำงานใช้งานได้เลย ลองหยอดเหรียญได้เลยนะครับ ก็ผมจะลอง test หยอดเหรียญอื่นที่ไม่ใช่เหรียญห้าก่อนนะครับ อ่า จะให้ดูว่ามันเป็นยังไง อ่า เหรียญสิบ หยอดเหรียญสิบเข้าไป มันติดนะครับ อ่า ต้องกดคานนะครับ มันจะไม่รับนะครับ อ่า มันจะติด อ่า แต่ถ้ามันรับมันจะออกที่ช่องด้านล่างตัวนี้นะครับ อ่า ลองเหรียญบาทเหรียญสองบาท อ่า เหรียญบาทมันก็ไม่รับนะครับ เหรียญสองบาท อ่า มันก็ไม่รับนะครับผม คือจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับ ถ้าเราไม่ได้หยอดเหรียญห้านะครับผม อ่า คราวนี้ลองหยอดเหรียญห้า สักครู่นะครับ อ่า เมื่อหยอดเหรียญห้าปุ๊บ เซ็นเซอร์จะ อ่า ตัวเครื่องรับเหรียญจะสั่งให้มอเตอร์ทำงานนะครับ แล้วเครื่องเวลามันรับไปอย่างที่เห็นนะครับ มันจะออกที่ช่องด้านหลังนะครับผม อ่า ก็คือเหรียญเข้าไปในตู้แล้วเรียบร้อย ตอนนี้มอเตอร์ทำงานกำลังเกลียวกำลังหมุนนะครับกำลังดันของออกมา จนกว่าจะมีของมาบังที่หน้าเซ็นเซอร์นะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า ผมจะลองทำปากกาตกนะ อ่า เมื่อมีของมาบังหน้าเซ็นเซอร์ เท่ากับว่าของตัวเนี้ยมาตกที่ช่องรับของแล้ว ต้องเป็นจุดที่ อ่า คนหยอดเหรียญสามารถดึงของออกได้ด้วยนะครับ ก็ออกแบบกันดีๆนะครับ เมื่อของตกปุ๊บ ก็จะมีเสียงสัญญาณนะครับ แล้วก็ เสียงสัญญาณสามติด แล้วก็มอเตอร์จะหยุดหมุนทันทีนะครับผม อ่าหยอดเหรียญมีเสียงสองติดติดติดมอเตอร์ทำงาน ทำงานจนกว่าจะมีของมาบังที่หน้าเซ็นเซอร์นะครับ เดี๋ยวผมดึงกลับนิดนึง นะครับ เมื่อมีของตกปุ๊บมอเตอร์จะหยุดหมุนทันทีนะครับก็คือจ่ายของเรียบร้อยแล้วนะครับมีเสียงสัญญาณสามติดมอเตอร์หยุดหมุนจบกระบวนการนะครับ คราวนี้ผมจะลอง test อ่าผมจะลองเปลี่ยนเหรียญอันนี้ผมใส่เหรียญห้ามันรับแต่เหรียญห้านะครับถ้าเราอยากเปลี่ยนราคาเราอยากขายเป็นชิ้นละสิบบาท อ่าเราก็ยกคานขึ้นเอาเหรียญออกเอาเหรียญห้าออก ใส่ไปเหรียญสิบไปนะครับ ปั๊บ อ่า แล้วคราวนี้ผมจะลองหยอดเหรียญห้า อ่ามันก็จะเด้งมาเหมือนเหรียญสองบาทเหรียญบาทเมื่อกี้นะครับมันจะไม่รับแล้วนะครับต้องหยอดเหรียญสิบเท่านั้นนะครับ อ่าลองหยอดเหรียญสิบนะครับ อ่ามันจะรับเข้าไปนะครับเพราะว่าเป็นเหรียญตามแบบเหรียญนะครับเหรียญเหมือนกันก็รับเข้าไปนะครับมอเตอร์ทำงานนะครับ กำลังหมุนดันของออกมานะครับตรงดันตรงเกลียวตรงกลไกดันของเราก็ต้องทำช่องของตกให้เขาด้วยนะครับ เมื่อของตกมาก็ให้ผ่านหน้าเซ็นเซอร์ตัวนี้ อ่าก็มอเตอร์ถึงจะหยุดหมุนนะครับหลักการทำงานประมาณนี้หรือถ้าไม่เข้าใจหลักการทำงานนะครับอยากเห็นภาพก็เลื่อนดูนะครับที่ผมทำเป็นตู้ขายแมสหยอดเหรียญกลไกจ่ายแบบเกลียวนะครับใช้วงจรชุดนี้เลยแบบนี้เลยนะครับไปดูตัวอย่างในการทำตู้ได้นะครับก็ ลองออกแบบดูนะครับเพราะว่าเกลียวอะไรเกลียวกับช่องสินค้ามันต้องพอดีกับของที่เราจะขายด้วยนะครับตัวนี้เป็นชุดวงจรนะครับเรื่องกลไกเรื่องตู้ก็เอาไปออกแบบกันเอาเองนะครับผม โอเคส่งงานนะครับตัวนี้ทำงานได้ปกติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเครื่องอ่าชุดวงจรขายสินค้าหยอดเหรียญนะครับกลไกจ่ายแบบเกลียวหนึ่งช่องจ่ายนะครับ หนึ่งช่องจ่ายก็คือจะมีมอเตอร์สองตัวนะครับแต่ถ้าสองช่องจ่ายก็จะมีมอเตอร์สองตัวแล้วก็จะมีปุ่มกดเลือกด้วยนะครับเหมือนเลือกชนิดสินค้านะครับแต่นี้ก็เหมือนเป็น ชนิดสินค้าชนิดเดียวนะครับหยอดเหรียญปุ๊บไม่ต้องกดปุ่มนะครับหยอดเหรียญปุ๊บเริ่มจ่ายสินค้าทันทีนะครับไม่ต้องกดเลือกเพราะว่าหนึ่งช่องจ่ายนะครับ ส่งงานนะครับชุดวงจรขายสินค้าหยอดเหรียญหนึ่งช่องจ่ายรับเหรียญได้ตามแบบเหรียญกลไกจ่ายแบบเกลียวนะครับขอบคุณครับ